นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิ ครับ ขอข้าต่อเมตตาบารมีธรรมแห่งองค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ กราบขอข้าครูบาอาจารย์พระมหาเถระผู้เป็นประธาน ตลอดจนถึงครูบาอาจารย์และเพื่อนสมิททุกรูปทุกท่านด้วยความเคารพ เจริญพรศรัทธาญาติโยมที่เราเอามือลงตั้งให้สบาย ค่ำคืนนี้ ก็เป็นค่ำคืนของวันที่ 15 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2567 เป็นคืนแรกที่ คณะสงฆ์ลูกหลาน และผู้ที่มาประพฤติปฏิบัติธรรม ได้บำเพ็ญกุศล ในกรณีพิเศษ ให้กับโยมพ่อปง ชัยปรัด ที่ท่านได้ลาละสังขารวายชนจากไป ตามอายุไข ตามคนเฒ่าคนชราที่มีอายุยืน เป็นผู้เก่า เป็นคนโบราณ ท่านเป็นคนดี เอาพระพุทธเจ้าเป็นหลัก เอาพระพุทธเจ้านำชีวิต แล้วก็มีคุณแม่ ที่เป็นภรรยา ท่านก็ได้ลาละสังขารไปก่อนแล้วเมื่อหลายเดือนก่อน สองคนนี้เป็นคนดี พวกลูกหลานก็เป็นคนดี ตั้งมั่นในพระพุทธเจ้าทุกคนเลย ได้พากันเอาธรรมะนำชีวิตเอาความกตัญญูกตเวทีนำชีวิต เอาความถูกต้อง ได้ประพฤติปฏิบัติ ทั้งทางกาย วาจาจิตใจ กิริยามารยาท ตั้งอยู่ในศีลในธรรม จึงได้นำสรีระสังขารของคุณพ่อปง ชัยปรัด มาบำเพ็ญกุศลที่นี่ เพื่อประพฤติปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เราต้องเอาพระพุทธเจ้าเป็นหลัก เอาพระพุทธเจ้านำชีวิต พระพุทธเจ้าว่าอย่างไร ก็ต้องทำอย่างนั้น อย่างที่อำเภอนางรอง ของจังหวัดบุรีรัมย์ มันก็ไกลจากนี่ประมาณ200 กิโลนะ ก็ถือว่าไม่ไกล เพราะเรื่องความกตัญญูกตเวทีนี้เป็นเรื่องใหญ่ เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือพ่อแม่ เพราะพวกเราเกิดมาก็เกิดกันครั้งเดียว เวลาตายก็ครั้งเดียว สิ่งที่จะมอบให้ก็คือความดี ความถูกต้องไปพร้อมๆกัน ผู้ที่จะส่งบุญกุศลให้ได้มากที่สุดก็คือพระพุทธเจ้า รองลงมาก็คือพระอรหันต์ และพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามพระพุทธเจ้า วัดป่าทรัพย์ทวีธรรมาราม เป็นที่ของครูบาอาจารย์ที่ถึงมรรคผลพระนิพพาน ได้ทำตามรอยของพระพุทธเจ้า ตามรอยของพระอรหันต์ จึงได้นำสรีระสังขารของคุณพ่อปลง ชัยปรัดมาบำเพ็ญกุศลที่นี่ พวกลูกหลานก็ให้พากันเข้าใจ อย่างทุกวันนี้มันก็สะดวกสบายเพราะพวกเรามียานพาหนะ อย่างแต่ก่อนเนี่ย ประเพณีที่เขาพาทำกัน ประเพณีนิยม ส่วนใหญ่มันทำได้ถูกต้อง การจัดงานส่วนใหญ่มันก็พากันดื่มเหล้าดื่มเบียร์ พากันเล่นการพนัน ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต มีมหรสพทำให้เกิดความหลงเพลิดเพลิน มันเป็นประเพณีที่ทำให้ เกิดการสร้างบาปสร้างกรรม มันทำตามอัธยาศัย มันทำตามกันควบคุมไม่ได้ มันไม่ใช่งานบุญ ส่วนใหญ่ พากันทำบาป มันเสียมากกว่า ได้ มันเป็นการสูญเปล่า เป็นความไม่ถูกต้อง เป็นพิธีเป็นศาสนพิธีที่ประเทศไทยเราเนี่ย พากันทำหลายพื้นที่ พวกลูกหลานของคุณพ่อคงก็ให้พากันเข้าใจ ทุกๆคนต้องรักษาศีลห้า มีเจตนาจากจิตจากใจ พากันรักษาศีลห้า อันไหนไม่ดี ไม่ไปคิดไม่ไปพูดไม่ไปทำเพราะถ้าเรามีศีลห้าเราก็จะได้มอบบุญส่งบุญให้ผู้วายชนได้ ถ้าเราไม่มีบุญไม่มีกุศลไม่มีศีลไม่มีธรรม เราจะเอาบุญกุศลที่ไหนส่งไปให้มอบไปให้ เพราะเราทุกคน มันเอาตัวตนเอาธาตุทั้งสี่ เอา ขันธ์ทั้งห้าเอาอายตนะทั้งหกมาเป็นเรา เราทุกคนจึงมีความคิดผิดมีความเห็นผิดมีความเข้าใจผิด แล้วก็พากันปฏิบัติผิด เราต้องพากันรู้จักว่า เรามีความเห็นผิดเข้าใจผิดปฏิบัติผิด เช่นเราเอาความรู้สึกหนาวร้อนสุขทุกข์ชอบไม่ชอบมาเป็นเราเนี่ยไม่ใช่มันไม่ถูกต้อง พระพุทธเจ้าท่านบอกว่ามันไม่ใช่ไม่ถูกต้อง เราต้องยกเลิกความคิดความเห็นความเข้าใจอย่างนี้ เพราะสิ่งเหล่านี้ที่พวกเราไม่เข้าใจ จึงได้พากันเวียนว่ายตายเกิด เกิดแล้วเกิดอีกเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารน่ะ เพราะความไม่เข้าใจก็เลยมีความเกิดมีความแก่มีความเจ็บมีความตาย มีความพลัดพรากนะ เพราะเราต้องเข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่เรานะ พระพุทธเจ้าท่านก็สอนเราว่า เราอย่าเอาอารมณ์คือร่างกายนี้เอาเวทนาสุขทุกข์ นี้มาเป็นร่างกายมาเป็นตัวเป็นตนของเรา เอาความรู้สึกนึกคิดในร่างกายนี้เอามาประพฤติมาปฏิบัติ มาปล่อยมาวางให้เกิดความเป็นพุทธะ ตัวพุทธะก็คือปัญญานี่แหละ ปัญญาที่มีความเห็นถูกต้องมีความเข้าใจถูกต้อง มีแนวทางในการประพฤติปฏิบัติที่ถูกต้อง รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ก็เปรียบเสมือนเจ้าของบ้านนะ รูปที่เรามองเห็นภายนอกแสงสี เราได้ยินภายนอกกลิ่นที่มาเกี่ยวข้องกับเราภายนอก มันเป็นเหมือนแขกมาเยี่ยมเรานะ เราก็ให้เข้าใจ เขามาเยี่ยมเราก็เพราะเรามีตา เราก็เลยเห็นรูปเรามีหู เราจึงได้ยินเสียง เรามีจมูกเราจึงได้กลิ่น เรามีร่างกายเราก็เลยสัมผัสอากาศร้อนหนาว อย่างนี้เขาเรียกว่าพวกเรามีแขกมาเยี่ยมอยู่ตลอดเวลา เมื่อเขามาเยี่ยม เราก็ เดี๋ยวเขาก็กลับไปแล้วเขาก็จากไป พวกเราก็พากันรู้จักพากันเข้าใจอย่างนี้ มันถึงจะเป็นสภาวะธรรมอย่างนี้ทั้งวันทั้งคืน ให้พวกเราพากันรู้จัก เมื่อเรายังไม่ตายมีลมหายใจอยู่ มันก็มีอย่างนี้แหละ พระพุทธเจ้าก็บอกให้เราฉลาด บอกให้เราเนี่ยรู้จัก แขกมาเยี่ยมบ้านเรานะ แล้วเขาก็จากไป ให้เรารู้ให้เราเข้าใจ ว่าทุกอย่างนั้น มันก็มาเยี่ยมเราอย่างนี้แหละ ทุกอย่างมันก็จากไปอย่างนี้แหละ ทุกอย่างนั้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน นะไม่ใช่เลยมันมีแต่สิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปจากไป ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนเลย ทุกอย่างมีเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไป มันเป็นสิ่งที่ไม่แน่ไม่เที่ยง เป็นสิ่งที่ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน พระพุทธเจ้าให้พวกเราพากันเข้าใจง่ายๆอย่างนี้แหละ คนในเมืองก็ให้เข้าใจอย่างนี้ คนบ้านนอกก็ให้เข้าใจอย่างนี้ คนเด็กคนหนุ่มคนสาว ก็ให้พากันเข้าใจอย่างนี้เข้าใจง่ายๆเราจะได้เอาสิ่งที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป พากันประพฤติปฏิบัติ เพื่อให้เราทุกคนได้เกิดการสร้างบารมีกัน เพื่อจะได้หยุดการเวียนว่ายตายเกิดเพราะการเวียนว่ายตายเกิด แก่เจ็บตายพลัดพรากอย่างนี้มันไม่ใช่ของสนุกนะ มันต้องมีภาระ หาทางจบให้ได้ ต้องเห็นความสำคัญในการประพฤติในการปฏิบัติ การปฏิบัติเราทุกคนเนี่ย ต้องเน้นที่สิ่งสำคัญในปัจจุบัน ปัจจุบันเราต้องพากันประพฤติปฏิบัติ เพื่อจะได้พากันเอาความถูกต้อง หรือว่ามาหยุดการเวียนว่ายตายเกิด ไม่ใช่เอาอวิชชาความหลงมานำชีวิต ทุกคนต้องพากันทำได้หมดทุกคน ถ้าเรายกเลิกตัวยกเลิกตน เอาธรรมะเป็นหลักเอาธรรมะนำชีวิตปรับชีวิตเข้าหาธรรมะ เอาตัวตนเนี่ยให้ถูกต้อง แล้วก็ปรับตัวตนเข้าหาเวลา วันหนึ่งคืนหนึ่งของพวกเราเนี่ย ท่านก็ให้เราพากันนอนหลับให้สนิทสัก6 ชั่วโมง ให้ร่างกายของเราได้พักผ่อนให้สมองได้พักผ่อน ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้ไม่ปฏิบัติอย่างนี้ ประสิทธิภาพสุขภาพร่างกายของเรา มันก็เอามาใช้งานได้ไม่ดี เราก็พากันนอนพักผ่อนให้ได้6 ชั่วโมงนะ อย่าพากันพูดคุยกัน เรื่องเล่นโทรศัพท์ ไลน์โทรศัพท์วิดีโอคอลนะ มันเป็นการคอร์รัปชันเวลานะ เราต้องพากันรู้จัก ที่มันถูกต้องเราทุกคนเนี่ยต้องควบคุมตนเองปรับตนเองเข้าหาเวลาปรับตนเองเข้าหาธรรมะ ต้องรู้จักอันไหนผิดอันไหนดีอันไหนชั่ว ทุกคนต้องมาควบคุมตนเอง control ตนเอง เหมือนกับเราขับรถนี่แหละ เราต้อง control ตนเองไปตามถนนหนทาง อย่าพากันเข้าป่าเข้าดงเข้าภู control ตนเองไปตามถนนน่ะ ก็พากันมีสติสัมปชัญญะมีความรู้ตัวทั่วพร้อมเพราะเรากำลังทำอะไรคิดอะไรพูดอะไร ก็ต้องกลับมาหาสิ่งที่ถูกต้องเอาธรรมะเป็นหลักเอาเวลาเป็นหลัก อย่าไปตามสิ่งแวดล้อมมันไม่จบ ทุกคนต้องมีสติมีสัมปชัญญะ ลมหายใจของเราทุกๆคนเนี่ยมันควบคุมเรา ควบคุมทุกคนให้ได้ เราทุกคนต้องเอาลมหายใจเป็นหลักนะ หายใจเข้าก็ให้มันชัดเจนหายใจออกก็ให้ชัดเจน ลมหายใจเข้า ลมหายใจออกก็ให้ชัดเจน หายใจเข้าก็ให้สบายหายใจออกก็ให้สบาย หายใจเข้าก็ให้มีความสุขหายใจออกก็ให้มีความสุข เพื่อสติเพื่อสัมปชัญญะของเราจะได้มีความรู้ตัวทั่วพร้อม ให้มันครอบคลุมด้วยการหายใจ เพราะตัวตนของเราทุกคนเนี่ยมันชอบทำให้เราฟุ้งซ่าน อย่างคนโบราณในประเทศไทยของเรา ส่วนใหญ่เขาก็จะ บอกให้ท่องพุทโธ ท่องพุทท่องโธ เพื่อให้สติสัมปชัญญะของเรากลับมา ต้องควบคุมด้วยลมหายใจ ด้วยการท่องพุทโธนี้ พุทโธของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่ประเสริฐ ที่เราได้ระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าก็เป็นบุญกุศล หาที่สุดหาประมาณไม่ได้แล้ว ถ้าเราควบคุม control ตนเอง ถ้าเราเอาไม่อยู่เนี่ย ท่านก็ให้เราหยุด หายใจ มันก็เลย stop ลมหายใจไว้ก่อน ทำอย่างนี้ให้ติดต่อต่อเนื่อง เดี๋ยวมันก็กลับมาเอง ออกซิเจนในสมองของเรา เดี๋ยวมันก็สมบูรณ์ขึ้น เราเอาตัวตนเป็นที่ตั้ง ทุกคนก็ฟุ้งซ่านนะออกซิเจนในสมองก็ไม่สมบูรณ์ ในชีวิตประจำวันของเรา เรานอน6 ชั่วโมง แต่เวลาที่เราตื่น18 ชั่วโมง เวลาที่เราตื่นทำมาหากิน เพราะเราทุกคนมีธาตุมีขันธ์มีอายตนะ มันก็ต้องมีปัจจัยทั้งสี่ มีบ้านมีรถมีเครื่องใช้เครื่องครัวเครื่องเรือนมีอุปกรณ์ไฟฟ้ามีน้ำมีไฟ มียานยนต์นะ ตลอดทั้งของใช้ทุกอย่าง ทั้งเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค ในชีวิตประจำวันของเราก็ให้พากันทำงาน ให้พวกเราเข้าใจนะ เราต้องทำงาน เราเอาตัวตนเป็นที่ตั้ง ทุกคนมันก็จะมีความขี้เกียจไม่อยากทำงาน ไม่อยากทำอะไร ตามความหลง มันก็ทำให้เกิดความหลง คำว่าคนเนี่ย พวกเราต้องเข้าใจนะ คำว่าคนนี้แปลว่าความหลงนะ คำว่าคนก็คืออวิชชาคือความหลง คนมันเป็นวัฏฏะสงสาร เอาความหลงเป็นที่ตั้งเขาเรียกว่าคน มันขี้เกียจ มันไม่มีความสุขในการเรียนหนังสือไม่มีความสุขในการทำงาน มันไม่มีความสุขในการเอาธรรมนำชีวิตมันไม่มีความสุขในการเอาความถูกต้องนำชีวิต หรือเอาเวลานำชีวิตมันขี้เกียจขี้คร้าน พระพุทธเจ้าถึงบอกพวกเราทั้งหลาย ธรรมเหล่าใดเป็นไปเพื่อความขี้เกียจขี้คร้านนั้นไม่ใช่คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านะ มันเป็นตัวเป็นตนมันทำให้พวกเราเนี่ยยากลำบากยากจน มันก็จนทั้งเรื่องจิตเรื่องใจ จนทั้งทรัพย์สินเงินทองตัวตนเนี่ยมันถึงได้มีความทุกข์อย่างนี้ โลกเราเนี่ยมีความขาดแคลนทางวัตถุเพราะว่าเราเอาตัวตนเป็นที่ตั้ง ไม่รู้จักเสียสละไม่ปรับตนเองเข้าหาธรรมะเข้าหาเวลา พระพุทธเจ้าให้พวกเรา มีความสุขในการทำงาน เพราะงานคือความสุขที่จะทำให้เราได้ปัจจัยทั้งสี่เพื่อดำรงชีวิตดำรงธาตุดำรงขันธ์ ความสุขของเราเนี่ยอยู่ที่การทำงาน ความขี้เกียจขี้ค้านมันประกอบไปด้วยความทุกข์นะ เราไม่เข้าใจ คนเราเนี่ยมีความเห็นผิดเข้าใจผิดคิดว่าการทำงานก็เพราะความจำเป็นอย่างพวกลูกหลานเด็กน้อยเรียนหนังสือก็เพราะความจำเป็น เราจะคิดอย่างนี้เนี่ยไม่ได้ เพราะมันเป็นความคิดผิดเห็นผิดเข้าใจผิด เราต้องมาเสียสละยกเลิกตัวตน พากันมีความสุขในการทำงาน อย่าไปเชื่อความคิดอย่างนั้นอย่าไปตามวิชาความหลง มันไม่ถูกต้องนะ ทุกคนนะ ถ้าเราเสียสละยกเลิกตัวตน มันถึงจะเข้าสู่ความถูกต้อง เอาตัวตนเป็นที่ตั้ง ตามภาษาถิ่นภาษาบ้านนอก เขาบอกว่ามึนตึ๊บเลยมันมืดมันบอด บอดก็คือไม่มีแสงสว่าง มันมืดก็คือความตาบอดมองอะไรไม่เห็น เอาตัวตนเป็นที่ตั้งเนี่ยมันเลยมืดมันเลยบอดมองไม่เห็น การที่มองไม่เห็นชีวิต เราก็เป็นได้แต่เพียงคน นะเป็นได้แต่ความหลง มันเป็นชีวิตที่ไม่ถูกต้อง เราทุกคนต้องพากันยกเลิกตัวตนพากันมีความสุขในการทำงาน ถ้าเราไม่ทำงานจะมีความสุขได้อย่างไร ถ้าเราไม่เรียนหนังสือ เพิ่มพูนความรู้ความเข้าใจ เรื่องจิตเรื่องใจเรื่องวัตถุ เราจะรู้เรื่องจิตเรื่องใจเรื่องวัตถุได้อย่างไร พระพุทธเจ้าถึงให้เราปฏิบัติทั้งสองอย่างนี้ปฏิบัติเรื่องจิตปฏิบัติเรื่องใจปฏิบัติเรื่องวัตถุ ไปตามเหตุตามปัจจัยเพื่อให้เกิดความถูกต้อง ให้พวกเราพากันเข้าใจง่ายๆอย่างนี้นะ เราเอาตัวตนชีวิตมันก็มืด มันไม่เข้าใจมันเข้าใจไม่ได้ ระดับหัวคนปกติทุกคนเนี่ย ถ้าเรายกเลิกตัวตนเนี่ย เราก็พากันปฏิบัติได้ เน้นที่ปัจจุบัน เพราะปัจจุบันนี้มันเป็นฐานแห่งการก้าวไป เพราะสิ่งนี้มีสิ่งต่อไป มันถึงมีได้ สิ่งที่ปัจจุบันไม่มี สิ่งต่อไปมันก็เลยมีได้มีไม่ได้ อย่างที่เขาปลูกของอะไรต่างๆมีเมล็ดพันธุ์เราก็ปลูกดูแลบำรุงไป หลายปีมันก็สูงสง่าตา ออกดอกออกผล เพราะ เขาทำตามเหตุตามปัจจัย เพราะสิ่งนี้มีสิ่งต่อไปมันถึงมีได้ให้เราเข้าใจ ทุกคนพากันปฏิบัติได้หมด เพราะความถูกต้องมันคือความถูกต้องไม่มีการสงวนลิขสิทธิ์ เพราะมันเป็นสากลปฏิบัติได้หมด เป็นนักบวชก็ปฏิบัติได้เป็นฆราวาสก็ปฏิบัติได้ พระพุทธเจ้าท่านเปรียบเสมือนอาหารนี่แหละเรื่องอาหารก็เป็นเรื่องสากล ถ้าใครบริโภคเข้าไปก็ดับทุกข์ได้ เพราะสิ่งทั้งหลายทั้งปวงมันเกิดจากเหตุ เราเอาตัวตนเป็นที่ตั้ง มันก็ต้องปฏิบัติไม่ได้อยู่แล้วเพราะตัวตนมันทำให้เราทำอะไรไม่ถูกต้อง ตัวตนนั้นคือมันทำไม่ได้ ปฏิบัติไม่ได้ ตัวตนมันคือการทุจริต ทุจริตก็คือความไม่ถูกต้องไม่เข้าใจ อย่างที่ประเทศไทยเราปกครองประเทศ ก็เพื่อเอาธรรมนำการปกครองประเทศไทย ก็จะมีพวกข้าราชการนักการเมืองมีประชากรของประเทศไทยที่ดำเนินชีวิต ที่ไม่เอาธรรมะนำชีวิต ส่วนใหญ่ก็จะเอาตัวตน ไปไม่รอดไปไม่ได้ เพราะมันเป็นการทุจริต ประเทศไทยเรา ได้รับความเสียหายนะ อย่างเช่นมีงบประมาณต่างๆสมมุติว่ามีเงิน100 บาทจ่ายให้กับงบประมาณตัวนี้ แล้วพวกก็พากันโกงกิน ทั้งทางตรงทางอ้อม ตั้ง 60-70% มันก็เลยไปไม่ได้ เพราะตัวตนนี่แหละพวกเราเนี่ยยังไม่เข้าใจ ทำให้เรามีหนี้มีสิน ในตัวของเราตัวตนก็คือความทุกข์ความยากลำบากให้เราเข้าใจ ทุกคนน่ะอย่าไปน้อยอกน้อยใจ ว่าเราเนี่ยไม่รวยเหมือนเขาไม่เก่งเหมือนเขา ไม่ฉลาดเหมือนเขา พุทธเจ้าให้เราเข้าใจง่ายๆเมื่อเรายกเลิกตัวตน หมู่มวลมนุษย์ก็จะเข้าถึงความสุขได้เหมือนเหมือนกัน เพราะความดับทุกข์เนี่ย มันอยู่ที่เรามีความเห็นถูกต้องเข้าใจถูกต้อง เราก็จะหยุดอวิชชาความหลงของตนเอง เราต้องพากันคิดว่า จะรวยจะสุขจะทุกข์มันไม่สำคัญ เราต้องรู้จักว่า คนที่รวยทั้งภายนอกคนที่รวยทั้งภายใน ถ้าเรามีตัวตนชีวิตของเรามันก็บกพร่องมันพร่องไปตลอด เหมือนทะเลไม่อิ่มด้วยน้ำเหมือนไฟไม่อิ่มด้วยเชื้อ มันมีความบกพร่องอยู่อย่างนี้ การที่เรามีตัวตน เขาเรียกว่า มันทำให้เราเนี่ยเกิดอยู่อย่างถาวร การที่ตัวตน มันก็ทำให้เรามีความทุกข์เกิดอย่างถาวร เราต้องเข้าใจ พากันมีสัมมาทิฏฐิ อย่าพากันน้อยอกน้อยใจ เมื่อเรายังไม่ตาย เราก็ต้องพากันทำที่สุดแห่งความทุกข์ เราจะเอาตัวตนเป็นที่ตั้ง มันไม่ใช่ความดับทุกข์มันเป็นความหลง เกิดมาเพื่อความหลงเขาเรียกว่าการหลงอย่างยิ่งใหญ่เลย ก็เหมือนทุกวันนี้ที่ประเทศไทยของเรา มีคนนู้นเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ในการบ้านการเมือง มีบิ๊กนั้นบิ๊กนี้ ถ้าเราเอาตัวตนเป็นที่ตั้ง บิ๊กต่างๆมันก็เป็นแต่บิ๊กหลงนะ ความหลงที่ยิ่งใหญ่เขาเรียกว่าบิ๊ก เราเอาตัวตนเป็นที่ตั้งเรียกว่าบิ๊กเรียกว่าบิ๊กอวิชชาบิ๊กความหลงพวกนี้เรียกว่าเอาตัวตนเป็นที่ตั้ง เขาเรียกว่าเป็นผู้ที่มีตัวตนถาวร พระพุทธเจ้าท่านให้พวกเราเนี่ยพากันรู้จัก เราต้องยกเลิก ความยากจนด้วยสัมมาทิฏฐิ อย่าเอาความหลงดำเนินชีวิตอย่าเอาตัวตน เข้าสู่การมีวัฏสงสาร พุทธเจ้าบำเพ็ญบารมีมาหลายอสงไขย นานหลายล้านชาติ ด้วยเจตนา ด้วยความแน่วแน่และความตั้งใจ ได้ตรัสรู้ เป็นครูผู้บอกผู้สอนของเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ใช้เวลาตั้งหลายอสงไขย ถ้านับเป็นปีก็หลายล้านปี เราทุกคนถึงต้องเอาพระพุทธเจ้าเป็นหลัก ให้เข้าใจนะ พวกเราอย่าไปเอาประชากรของโลก ที่มีวิชาครอบงำที่ปัจจุบันมีประชากรอยู่ประมาณ 8,000 ล้านกว่าคน โลกที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ส่วนใหญ่ไม่ได้เอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง เราต้องเอาพระพุทธเจ้าเป็นหลัก เราอย่าไปถือความหลง ต้องเอาความถูกต้อง ที่เรามีร่างกายเหมือนพ่อใหญ่คง ที่กำลังลาละสังขาร เราก็เอามาสร้างบารมี อย่าเอาตัวตน วัฏฏะสงสารน่ะมันไม่จบ เราจะบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรม ฟังเทศน์อย่างนี้ไปถึงคืนวันศุกร์ วันเสาร์เวลา 8:00 น. ก็จะได้ถวายภัตตาหารอุทิศบุญกุศลให้พ่อใหญ่คง เวลา 10:00 น. ก็จะสวดมาติกาบังสกุลแสดงธรรม แล้วก็จะนำสรีระไปประชุมเพลิงณวัดป่าทรัพย์ทวีธรรมารามแห่งนี้ ให้ลูกหลานพากันเข้าใจอย่างนี้นะ ให้ทุกคนมีความสุขนะเพราะชีวิตของเราก็ได้ทำถูกต้องแล้วตามที่พระพุทธเจ้าท่านสอน ความกตัญญู ต่อพ่อต่อแม่ต่อประเทศชาติ ให้ทุกคนดีใจภูมิใจ เพราะเราได้ทำสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว บุญกุศลที่คณะสงฆ์ลูกหลานผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ได้กระทำแล้วขอมอบให้ส่งให้ คุณพ่อปง ชัยปรัด ไปสู่สุคติสวงสวรรค์มรรคผลนิพพาน ก็ขออำนวยอวยชัยให้คุณพระศรีรัตนตรัยและบารมีธรรมแห่งองค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ขอให้ดวงวิญญาณของ คุณพ่อปง ชัยปรัดจงสู่สุคติสัมปรายภพสมดังเจตนาทุกประการ และขอให้ทุกท่านเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติ และนิพพานสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ